เมื่อรู้ตัวว่าติดโรคไวรัส ที่ กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็คือไวรัส สิบเก้า หรือไวรัสโควิดนะคะ พอรู้แล้วปุ๊บเรามีเก้าวิธีการที่จะปกป้องตนเอง แล้วก็คนที่เรารักได้มาติดตามฟังด้วยกันนะคะสำหรับกิจกรรมนะคะที่เราจะต้องทำแรกๆเลยนะคะ หลังรู้ว่าตัวเองเข้าข่ายกลุ่มอาการของการติดเชื้อไวรัส สิบเก้า นะคะ หรือไวรัส โควิดนะคะก็คืออันดับแรกเราประเมินดูตัวเองก่อนว่ามีอาการอ่อนเพลียปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อไหมปวดหัวไหมคัดจมูกไหมระคายคอแต่ไม่ไอหรือบางท่านอาจจะสูญเสียการได้รับกลิ่นหรืออาจจะไม่สูญเสียการได้รับกลิ่นหรือรับรสนะคะก็เป็นไปได้แต่ว่าที่สำคัญก็คือท่านจะต้องมีไข้ด้วยนะคะเมื่อพบเจออาการเหล่านี้แล้วนะคะคนไข้ก็ควรที่จะดูแลตัวเองแล้วก็ไปตรวจ เอ ที เค นะคะถ้าผลตรวจเป็นบวกนะคะเราก็จะต้องไปตรวจซ้ำ อาร์ ที พี ซี อาร์ อยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อยืนยันตัวเองนะคะ ก็ปัจจุบันนะคะมีการกลายพันธุ์ของไวรัสโควิดนะคะหรือโคโรนาของเราเนี่ยกลายเป็นสายพันธุ์แปลกๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ บี เอ จุดสอง นะคะ หรือ บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้า ที่เจอที่ตรังณวันนี้นะคะก็ทำให้เราเนี่ยจะต้องเรียนรู้ว่าไวรัสเนี่ยมีการกลายพันธุ์และมีการหลบภูมิคุ้มกันได้ด้วยและมีการแอบแฝง อาการไว้นะคะไม่ได้ปรากฏออกมาให้เห็นนะคะแต่ที่สำคัญก็คือมันแพร่ระบาดเร็วเราต้องปกป้องคนที่เรารักกันค่ะ ตอนเจอแรกๆนะคะสำหรับสายพันธุ์โอมิครอนนะคะก็คือที่ดอกเตอร์แองเจลิกนะคะได้อธิบายไว้ก็คือพบในชายอายุสามสิบสามปีนะคะมาด้วยอาการอ่อนเพลียแล้วก็มีอาการต่อเนื่องมาประมาณ สองถึงสาม วันก็มีอาการระคายคอแต่ไม่ไอปวดเมื่อยกล้ามเนื้อและปวดหัวเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นำคนไข้ไปตรวจผลตรวจก็เป็นบวกนะคะแล้วก็ทราบว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่นะคะก็เลยให้เฝ้าระวังนะคะเพราะว่ามีอาการคล้ายๆกับไข้หวัดบางท่านก็ไม่มีไข้บางท่านก็มีไข้นะคะแต่พบความผิดปกติก็คือปวดหัวปวดกล้ามเนื้อเนี่ยต้องรีบพบแพทย์นะคะและที่สำคัญนะคะผู้เชี่ยวชาญของการอนามัยโลกก็ยังบอกว่าการศึกษาและหาแนวทางป้องกันไวรัสทุกสายพันธุ์จะเป็นทางออกในการปกป้องคน ตนเองและคนรอบข้างได้นะคะอันดับแรกก็คือให้ใส่หน้ากากอนามัยนะคะล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ทุกครั้งที่สัมผัสสิ่งของที่เป็นสาธารณะที่เราสงสัยว่าจะมีเชื้อปนเปื้อนหลีกเลี่ยงการสัมผัสตาจมูกปากเพราะว่าเป็นทางที่เราจะนำไวรัสเข้าสู่ร่างกายได้นะคะเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะตัวโควิด สิบเก้า เองมีการกลายพันธุ์และเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมอย่างรวดเร็วนะคะคิดว่าเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยมีสามสามารถที่จะกลายพันธุ์ได้ถึง สิบสอง สายพันธุ์และอาจกลายพันธุ์เพิ่มขึ้นนะคะที่สำคัญนะคะการกลายพันธุ์และน่าเป็นกังวลไม่ว่าจะเป็นเดลต้าอัลฟาแกมมาเบต้านะคะก็มีความน่ากังวลล้วนๆนะคะแล้วก็มีถิ่นกำเนิดหรือพบเจอเนี่ยผู้ป่วยครั้งแรกเนี่ยแตกต่างกันเช่นสายพันธุ์อัลฟาเราก็พบในสหราชอาณาจักรนะคะก็มีการแพร่กระจายเชื้อได้เร็วกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิม ส่วนสายพันธุ์เบต้าเนี่ยก็พบในแอฟริกาใต้นะคะ แล้วก็มีอาการเจ็บป่วยและเสียชีวิตได้มากกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมด้วย ส่วนเดลต้าพบครั้งแรกในอินเดีย แล้วก็ปัจจุบันแพร่กระจายได้ง่าย แล้วก็รวดเร็วกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิม แล้วก็พบว่าระบาดมากในประเทศไทยนะคะ ส่วนสายพันธุ์แกมมาพบครั้งแรกในบราซิลนะคะ ก็เป็นสายพันธุ์ที่มีการแพร่กระจายเชื้อได้รวดเร็วและง่ายกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิม ส่วนประสิทธิภาพของวัคซีนในการป้องกันสายพันธุ์ต่างๆเหล่านี้อาจจะลดลงได้เพราะว่ามีการกลายพันธุ์และมีการหลบภูมิคุ้มกันนั่นเองนะคะ ยอมรับว่าสถานการณ์ของการแพร่ระบาดไม่ปกติแน่นอน เราจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อปกป้องและเอาตัวรอด และเพื่อให้การรักษาชีวิตมีมากขึ้นนะคะ ผู้ป่วยร้อยละแปดสิบเนี่ยมีอาการไม่รุนแรง ส่วนร้อยละยี่สิบอาการรุนแรงจนต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลต้องใช้อุปกรณ์พิเศษต่างๆนะคะ ร้อยละสิบอาจจะต้องเข้าหอผู้ป่วยวิกฤต และร้อยละสองถึงสี่อาจจะเสียชีวิตนะคะ สิ่งสำคัญก็คือทุกคนจะต้องร่วมกันปกป้องคนในครอบครัวเพื่อนแล้วก็สังคมชุมชนเพื่อให้พ้นจากอันตรายหรือการแพร่ระบาดให้ได้นะคะ ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นเราก็ต้องลดการพบปะติดต่อหรือการดำเนินกิจกรรมต่างๆนะคะแล้วก็แยกตนเองช่วยเหลือตนเองให้มากที่สุด แล้วก็เป็นการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ก็เราจะต้องมีอุดมการณ์ร่วมกันเพื่อจะลดความเสี่ยงนะคะ ก็ต้องมีสตินะคะในการปกป้องตนเองใส่แมส การใช้มือจับสิ่งของต่างๆ ก็ต้องรู้จักสำรวจความสะอาดนะคะ ใช้เจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ปกป้องตนเองให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงแล้วก็อยู่ห่างกันอย่างน้อยประมาณหกฟุตนะคะ อย่าแตะพื้นผิวสาธารณะนะคะ ถ้าแตะแล้วก็ควรจะมีเจลแอลกอฮอล์นะคะ ไว้ทำความสะอาดตัวเองนะคะ เพราะว่าเผื่อเราไปจับ อะไรทานหรือจับหน้าจับตาก็จะทำเชื้อเข้าสู่ร่างกายได้นะคะ สิ่งสำคัญนะคะ ก็ต้องล้างมือบ่อยๆ ถ้าสวมถุงมือได้ก็สวม ถ้าสวมไม่ได้ก็ต้องใช้เจลแอลกอฮอล์หรือการล้างมือนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำวิธีการล้างมือในคลิปต่อไปนะคะสิ่งสำคัญนะคะ เราก็ต้องรู้จักนะคะว่า ปกป้องตนเองหรือเสริมภูมิคุ้มกันให้กับตนเองจะทำให้หายป่วยเร็วขึ้นนะคะ ที่สำคัญมีจุดที่อาจมีการแพร่เชื้อร่วมกันสำหรับคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นห้องครัวห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันนะคะ แต่ อุปกรณ์เครื่องใช้ที่ต้องแยกไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดตัวแก้วน้ำชามต่างๆ อาหารช้อนส้อมต้องแยกออกให้หมดนะคะ อาหารเครื่องดื่มก็ แยกนะคะ หรือมีช้อนกลางนะคะ ในการตักส่วนสิ่งสำคัญที่เราต้องสัมผัสร่วมกันบ่อยๆ ก็ควรฆ่าเชื้อด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกบิดประตูนะคะรีโมทคอนโทรลสวิตช์ไฟสวิตช์พัดลมนะคะ ก็ฆ่าเชื้อด้วยนะคะ พอ เราใช้งาน อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดฝาชักโครกหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเราก็ต้องมีการล้างมือด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโรคอื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็ให้มีถุงขยะที่เป็นถุงขยะแยกสำหรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อนะคะ แล้วก็ถุงขยะ เพื่อจะเป็นส่วนรวมนะคะที่ไม่เกี่ยวกับผู้ป่วยที่ติดเชื้อนะคะแล้วแยกการทิ้งการกำจัดให้ถูกต้องดูแลให้ดื่มน้ำให้เพียงพอกินอาหารให้ครบห้าหมู่สร้างภูมิคุ้มกันให้ได้ให้นอนหลับให้ดีนะคะคนที่รู้ตัวว่าตัวเองเริ่มมีความเครียดเพราะว่าการเจ็บป่วยหรือการขาดความรู้เราก็ต้องเสริมความรู้ทำความเข้าใจแล้วก็จะต้องสร้างกิจกรรมที่เป็นงานอดิเรกหรือให้รีแลกซ์นะคะระหว่างถูกกักตัวนะคะในผู้ป่วยนะคะ อาจจะเป็นการอ่านหนังสือการเล่นเกมคนเดียวการดูหนังฟังเพลงผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะคะก็ช่วยคลายเครียดได้แล้วก็ทำให้ก้าวผ่านภาวะวิกฤตของรอยโรคไปได้แล้วก็ฟื้นตัวเร็วขึ้นนะคะล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือเจลทำความสะอาดเจลแอลกอฮอล์อย่างน้อยประมาณครั้งละยี่สิบวินาทีนะคะให้นับไว้ในใจนะคะเพื่อให้ประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อโรคเนี่ยดียิ่งขึ้นแล้วก็ดูแลพื้นผิวหรือที่อยู่อาศัยให้มีอากาศถ่ายเทนะคะให้มีแดดส่องถึงนะคะทั้งที่นอนนะคะหรือในบ้านนะคะ ก็มีการซักผ้าปูที่นอนผ้าเช็ดตัวหรือเสื้อผ้าบ่อยครั้งแล้วก็แยกเครื่องใช้ต่างๆออกนะคะ ไม่ปนเปื้อนกันนะคะหลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์เลี้ยงนะคะแล้วก็ ที่สำคัญต้องพยายามคนที่เป็นเนี่ยพยายามสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะเพื่อปกป้องการแพร่กระจายเชื้อไปให้กับผู้อื่นนะคะ ก็เป็นทริคนะคะเล็กๆก็จะอาจจะครบภาพแบบนี้นะคะว่า ปกป้องด้วยการใส่แมสนะคะแล้วก็การใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารล้างมือบ่อยๆห่างกันนะคะประมาณสองเมตรถึงหกฟุตนะคะไม่อยู่ในที่ชุมชนนะคะแล้วก็ไอจามก็ต้องระวังนะคะถ้าเป็นหวัดเป็นไอเนี่ยก็ต้องระวังให้ดีนะคะถ้ารู้ตัวเราต้องแยกตัวเองนะคะระวังการคอนแทคนะคะหรือใช้อุปกรณ์ร่วมกันนะคะระวังเรื่องตาแดงนะคะน้ำตาไหลน้ำมูกไหลเสมหะต่างๆนะคะก็มีการกำจัดขยะอย่างถูกวิธีนะคะรู้จักหลีกเลี่ยงนะคะแล้วก็ทำความสะอาดตนเองนะคะให้มีแสงแดดส่องถึงสร้างภูมิคุ้มกันตนเองให้ได้นะคะ สิ่งสำคัญนะคะก็คือร่างกายของเราซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องรองรับนะคะทุกอย่างนะคะ เราจะต้องปกป้องตนเองด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันให้ได้ก็คือทานอาหารให้เพียงพอพักผ่อนนอนหลับให้ดีดื่มน้ำบ่อยๆอย่างน้อยวันละสามลิตรจะดีมากนะคะแล้วก็อันนี้เป็นเก้าวิธีการในการปกป้องตนเองแบบสรุปให้ฟังนะคะก็คือต้องสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันเวลาออกไปข้างนอกหรือที่ชุมชนนะคะหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารดิบ ต้องพยายามทานอาหารที่สุกแล้วนะคะแล้วก็สะอาดอยู่เสมอแล้วก็ปกป้องตนเองไม่ให้ท้องเสียให้ได้นะคะเพราะช่วงนี้ฤดูฝนอาจจะมีเชื้อโรคนะคะมากับอาหารปนเปื้อนมากับอาหารหรือน้ำดื่มได้ก็ต้องระวังก็เป็นอาหาร สุกนะคะแล้วก็สดใหม่นะคะแล้วก็สะอาด ล้างมือแล้วก็ฟอกสบู่อย่างน้อยยี่สิบวินาทีหรือใช้เจลแอลกอฮอล์นะคะประมาณยี่สิบวินาทีแล้วก็ไม่อยู่ใกล้ชิดผู้ที่ไอหรือจามหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่แออัดนะคะ แล้วก็ไม่นำมือมาสัมผัสตาหูจมูกปากนะคะ ต้องพยายามใช้เจลแอลกอฮอล์ซะก่อนนะคะ ฆ่าเชื้อก่อนสัก ยี่สิบ วินาทีแล้วค่อยมาจับนะคะ แล้วก็ไม่ใช้สิ่งของร่วมกันกับผู้อื่น สังเกตคนรอบข้างและระมัดระวังตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็สังเกตอาการของตนเองไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ไอเจ็บคอมีน้ำมูกหายใจเหนื่อยหอบมีไข้สูงให้รีบไปพบแพทย์นะคะ ตัวโอมิครอนตัวใหม่นะคะ บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้า ที่มาในไทยแล้วนะคะ ที่ประเทศไทยเราที่ติดจากการประชุมที่ภูเก็ตนะคะ ก็คือคนตรังเนี่ยเดินทางไปประชุมที่ภูเก็ตก็มีการติดเชื้อกลับมานะคะ ซึ่งจุดนี้ก็ต้องเฝ้าสังเกตเพราะว่าเป็นสายพันธุ์ตัวใหม่ ซึ่งระบาดในอินเดียนะคะ แล้วก็มีการหลบภูมิคุ้มกันนะคะ ที่สำคัญก็คือกว่าจะตรวจเจอนะคะ เราก็ต้องระวังคนที่เข้าร่วมประชุมหรือคอนแทคกับคนที่เป็นนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะ ปกป้องตนเองให้ได้ เพราะว่าไวรัสตัวใหม่ ทั้งโอไมครอน บี เอ จุดสอง จุดสี่ จุดห้า นะคะ ทุกอย่างเนี่ยก็คือมันทำลายปอดได้เร็วมากนะคะ แล้วก็มีอาการค่อนข้างที่จะเหมือนไข้หวัด ทำให้เราเนี่ยแยกอาการไม่ค่อยออก เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยเด็กก็ยังเป็นหวัดนะคะ ก็คืออาการปนเปกันไป ไข้ก็ไม่ค่อยสูง อย่างนี้จมูกก็ได้กลิ่นดีอยู่นะคะ ซึ่งเราก็ต้องปกป้องตนเอง แล้วก็มีความรู้ให้เท่าทันให้ได้ ก็อยากให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆ ก็ติดตามคลิปวิดีโอ YouTube Hug Health and Herb นะคะ เพื่อศึกษาเรื่องสุขภาพอื่นๆได้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าคิดว่าดีนะคะ ส่งต่อสิ่งดีๆร่วมกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ